ครับ สวัสดีครับช่องอิสานริมมูลเนาะพี่น้องพาพี่น้องมาเก็บพริกครับ มาส้มสวนเฮานี่แหละ สวนตะไคร้ พ่อปลูกไว้ ตะไคร้ นี่เฮามาเก็บพริกครับ เก็บพริก เก็บไปขายครับบ่ได้เก็บไปกินหรอกเก็บไปขาย ก็กินน้ำแน่ล่ะ <laughs> ขายน้ำแน่
กินก็กินไปเรือนเจ้าของ
สวนพริกสวนพริก สวนพริกสวนตะไคร้ ตอนนี้เราบ่ทันได้เก็บตะไคร้ครับเราเก็บพริกไปก่อน พริก
ถ่ายไว้มันต้องหู
ชุบชุบ เก็บพริกวิธีเก็บพริกครับ พริกอันนี้เอาไปใส่เฮ็ดหยังพอ เขาไปใส่กินกับหยังกินกับส้ม
ไปให้เขา ใส่ ลาบ
อ๋อเขาเก็บสั่งไปกิน
กับลาบ
เฮ็ดลาบ
ใส่ลาบปลาลาบ
แจ่วเฮ็ดหยังก็ได้
ลาบ เฮ็ดน้ำพริก
ใส่ส้ม
น้ำพริกก็ได้ใส่ต้มใส่ลาบ นี่ กำลังเต็มแล้วพี่น้องพริกนี่เอิ้นพริกหยังพอ
กับพริก
พริก
เดี๋ยวนะ
พริกหลอ
สวนบ่
พริกสวน
พริกบ้าน
พริกบ้าน พริกน้อย
พริกหวาน
พอแต่แม่เขาปลูกกิน
แต่สมัยโบราณโบราณเนาะ
กินว่าน้ำหัวน้ำสวนมาตะกิน ไปหัวไปสวนก็พอได้กิน ได้เก็บมากิน
แม่ขายนำ
กินแหน่ขายแหน่แล้วแต่เขาสั่ง
เดี๋ยวได้ครับ เอาใส่แกงหน่อไม้เป็นลูกโดด
เออแม่นเนาะใส่แกงหน่อไม้
ใส่ลูกโดด ใส่เบิดหน่วย
ลูกโดด
ผู้ใดมักเผ็ดก็ กินเบิดหน่วย ใส่ลาบปลา
แต่ลาบปลาลาบเนื้อลาบ
ลาบ
เขาใส่ก้อยเออ
พวกเล็ก
กินกับส้มเนาะ
หยังสิเขาก็เอาไปใส่ห่อส้มแนวนี้ล่ะน้อย
เออกินกับส้มแม่น ส้มปลาส้มงัวส้มหมูได้เบิด ประเภทส้ม
เพราะว่ามันหน่วยบ่ใหญ่
อืม
เป็นบักพริกบ้านบ่แม่นบักพริกพันธุ์
อืม
เกษตรคือเขา พริกขาวแต่พ่อแต่แม่เราซื้อปลูกกินนำรั้วนำสวน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ออกมาเก็บเอาเลาะรั้วเลาะสวนบ่ได้ไปซื้อเขา
อืม
บ่ได้ไปซื้อเขา
บักพริกไร้สารพิษ
บ่ได้ฉีดยาบ่ได้อิหยัง
เออปลอดพิษปลอดสารพิษแน่นอน
ปลอดสารพิษ
เพราะเขาปลูกเอง
ปลูกเอง ปลูกกับตะไคร้อันน่ะตะไคร้เก็บไปสองชุดแล้วพริก
อืม
ยังเก็บ
อืม ครับสุดปลูกแซมกับตะไคร้ครับพี่น้อง ถ้าใครสนใจอยากจะปลูกแบบนี้ ก็ดีนะผมว่า
ปลูกไปกินขายนำ
ปลูกไปกินขายน้ำ สวนตะไคร้ตะไคร้กับตะไคร้เกษตรเนาะพ่อเนาะ
ใช่
พันธุ์เกษตร
ใช่เกษตร
มันก็จะใหญ่แน่อยู่ก็สวยดี
สุ่มมันงามๆ
อืม
ที่สุ่มมาเอามันแห้ง
เขาแต่ว่าช่วงนี้เขาได้ตัดขาย
ตัดไปแล้วปลูกใหม่
อืมอ๋อเป็นรถ เป็นรุ่นต่อมา รุ่นขายไปแล้วรุ่นหนึ่งครับพี่น้อง นี่
ปลูกความก็บักพริกนี่ละรุ่นก่อน
ปลูกพร้อมก็บักพริกนะครับ เกษตร พอเพียงเนาะพ่อเนาะ
เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง
คือท้ายบักบวบ
อืมอ๋อมีพ่อเพิ่นว่าปลูกบวบไปนำเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบวบครับ
มีหน่วยบักบวบ คือพวกย่าง
ปึ๊บ ไปดูบวบแล้วพี่น้องเนาะ นี่ก็พ่อเพิ่นก็ปลูกบวบไว้นำพี่น้อง บวบ บวบเอ้ยกินแน่ขายแน่แล้วแต่คนสั่งครับพี่น้อง ดูบวบเนาะครับพี่น้องเนาะ ปลอดสารพิษแน่นอนครับบ่มี ยาฆ่าแมลง ปลอดสารพิษ ส้มบวบครับพี่น้อง นี่ลูกบวบ กำลัง ธรรมชาติครับพี่น้อง สวนตะไคร้แซมพริกปลูกบวบ เศรษฐกิจพอเพียง ใครสนใจอยาก จะมาใส่ชีวิตแบบนี้ก็ได้นะพี่น้องเนาะ ปูน
มันใจก็มีมากปลูกกระปู ว่างเจ้าของ
วิธีเก็บพริกครับพี่น้อง ชุบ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 
ใส่ถุงใส่หยัง
เก็บหาก เก็บมันดี
โหล
ลงทางมัน
เศรษฐกิจพอเพียงครับพี่น้องครับผมขาไผมาคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเก็บพริกแล้วครับ <laughs> ถ้ามักคลิปนี้ก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอิสานริมมูลเนาะพี่น้องเนาะ ให้ทำคลิปดีๆมาฝากพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวอาจจะพาเบิ่งผลงานก่อนเก็บแล้วอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวครับ